เดี๋ยวต้องเท้าความกลับไปนิดนึงเนาะเชื้อ Lawsonia intracellularis เนี่ยเชื้อมันเป็นเชื้อแบคทีเรียแกรมลบนะครับซึ่งแบคทีเรียตัวเนี้ยมันทำให้เกิดลำไส้อักเสบในสุกรนะครับที่เราเรียกว่า Ileitis นะครับหรือถ้าเป็นภาษาที่อันนี้คือเป็น common name ของเขานะครับแต่ว่าถ้าเกิดทำให้เกิดโรคที่เป็นทางสัตวแพทย์ที่ official name เนี่ยก็จะเรียกว่า proliferative enteropathy นะครับซึ่งโรคนี้เนี่ยสามารถพบได้ในหมูทั่วโลกนะครับจะถามว่าถ้ามีหลายคนอยากถามว่าเชื้อตัวนี้มันอยู่ที่ไหนต้องบอกว่าที่ไหนก็เจอนะครับในฟาร์มหมูนะครับอย่างเช่นฟาร์มมีเคยมีรายงานว่าถ้าเป็นฟาร์มที่เพิ่งเกิดใหม่ก็มีโรคนี้อยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยที่ เป็นการแพร่กระจายของโรคเนี่ยก็จะมาตั้งแต่สิ่งแวดล้อมนะครับก็สามารถเจอได้สองหรือเกิดจากอยู่ในตัวหมูเองนะครับแต่การที่อยู่ในตัวหมูเองเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีการติดเชื้อมาจากที่อื่นหรือว่ามีพาหะจับเป็นตัวพามาอีกทีหนึ่งนะครับเชื้อตัวนี้เนี่ยใน มีเคยมีรายงานว่ามีการอยู่ในสิ่งแวดล้อมตามพื้นตามฟลอร์ได้แล้วก็มีการปนเปื้อนจากอุจจาระนะครับจากตัวแม่ถึงลูกหรือว่าแม่มีเป็นมีมีเชื้อตัวนี้แบคทีเรียนี้อยู่แล้วก็ถ่ายเชื้อทางอุจจาระโดยการที่ลูกเข้าไปกินนะครับวิธีการติดเชื้อนี้เนี่ยโดยตามธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากโดยวิธี fecal oral นะก็เกิดจากการกินเข้าไปไม่ได้เกิดจากการสูดดมหรือเกิดจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแบคทีเรียนี้เมื่อกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่ลำไส้แล้วก็ไปเพิ่มจำนวนอยู่ในลำไส้นะครับแล้วเราจะเห็นที่อยู่ที่ในระบบทางเดินอาหารเท่านั้นเราจะไม่เจอแบคทีเรียตัวนี้ในกระแสเลือดหรือที่เรียกว่า bacteremia เนี่ยเราจะไม่เจอ ต้องบอกว่าแบคทีเรียตัวนี้มีความจำเพาะของมันนะครับมันเป็นแบคทีเรียแกรมลบที่เรียกว่า obligate intracellular เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หมูมันกินเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าจากปากไปกระเพาะแล้วก็ผ่านไปที่ลำไส้นะครับแล้วแบคทีเรียตัวนี้จะ target อยู่ที่ลำไส้เป็นหลักโดยเฉพาะลำไส้เล็กส่วนท้ายที่เรียกว่า ileum เลยเป็นที่มาที่ไปของชื่อว่า ileitis นะครับลำไส้เล็กส่วนท้ายอักเสบแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าแบคทีเรียตัวนี้มีการเพิ่มจำนวนอยู่ในสภาวะที่ ที่เหมาะสมและแบคทีเรียเพิ่มจำนวนเยอะเนี่ยจะเติบโตอยู่ตลอดแนวลำไส้ตั้งแต่ลำไส้เล็ก ส่วนกลางส่วนต้นส่วนกลางส่วนท้ายแล้วเราสามารถเจอที่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นส่วนท้ายได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามเพราะแบคทีเรียตัวนี้มันเพิ่มจำนวนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำให้เอฟเฟกต์กับหมูคือมันจะทำให้ผนังลำไส้ของลำไส้เนี่ยหนาตัวขึ้นคือแบคทีเรียเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เซลล์ในลำไส้ในลำไส้เนี่ยถ้าเรานึกถึงภาพวงกลมเป็นลูเมนนะครับแล้วตรง villi ของมันก็เป็นเหมือนลายนิ้วมือนะครับซึ่งมันจะทำให้ส่วนนี้หนาตัวขึ้นมีการเพิ่มจำนวนนะครับมันเป็น แบคทีเรียตัวหนึ่งที่ เมื่อไหร่ก็ตามสัตว์ติดเชื้อเข้าไปมันจะกระตุ้นเซลล์ให้เพิ่มจำนวนแบบผิดปกติมันเหมือนคล้ายๆกับพอแบ่งตัวผิดปกติปุ๊บมันก็จะไม่มีทางหยุดพอหนาตัวขึ้นเซลล์พอแบ่งตัวเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นมันจะกลายเป็นชั้นหนาเพราะฉะนั้นในวิไลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเนื้อเยื่อเมื่อเยื่อหนา ตลอดแนวลำไส้ตรง villi ตรงนี้เลย แล้วทำให้ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ พอ villi มันหนาตัวขึ้น พวกแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ พวกโปรตีนไขมันนะครับ พวกนั้นก็จะดูดซึมเข้าสู่นี้ไม่ได้ หรือเกลือแร่อะไรก็ดูดซึมไม่ได้ มันก็เลยทำให้มีการดึงน้ำกลับ พอดึงน้ำกลับก็ทำให้อุจจาระเนี่ยนิ่มเหลว แล้วก็ถ่ายเป็นน้ำออกมาได้ เชื้อ Lawsonia intracellularis นะครับทำให้เกิดโรคเนี่ยสาม สามแบบนะครับในในภาพที่เห็นในฟิลกันก็คือ หนึ่ง แบบแรกที่เรียกว่า acute form นะครับ ซึ่ง acute form เนี่ยจะมีภาษาเรียกภาษาอังกฤษนะครับว่า porcine hemorrhagic enteropathy หรือที่เราเรียกว่า พี เอช อี นะครับ ซึ่งฟอร์มนี้ส่วนใหญ่จะเกิดกับหมูที่โตเต็มวัยนะครับ เช่นแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ หรือหมูรุ่นขุนนะครับ ซึ่งเป็นฟอร์มที่หมูส่วนใหญ่จะแสดงอาการท้องเสียถ่ายเป็นเลือดนะครับ แล้วก็จะมีการตายเฉียบพลันนะครับ ส่วนตัวไหนที่รอดตายจาก acute form ก็จะมีอาการแบบเรื้อรังคือป่วยเรื้อรัง โดยที่จะมีลำไส้หนาตัวขึ้นนะครับ ส่วนอีกฟอร์มหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าฟอร์มเรื้อรังหรือว่า chronic form เนี่ยจะเรียกว่า porcine intestinal adenomatosis หรือเรียกย่อๆว่า พี ไอ เอ นะครับ ซึ่ง พี ไอ เอ เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอมักในหมูเล็ก เช่น เป็นหมูอนุบาลอายุประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ซึ่งอยู่ประมาณช่วงนี้ที่เราจะเจอนะครับ ซึ่งอาการที่จะเจอก็คือจะท้องเสียถ่ายเรื้อรังตลอดนะครับ แล้วมีอาหารเหมือนลักษณะอาหารไม่ย่อย ถ่ายออกมาลักษณะเหมือนอุจจาระเหมือนขี้วัวนะครับ ที่ทำให้เป็นกองเป็นก้อนวงกลมๆนะครับ แล้วก็อยู่ตามพื้น นี่คือลักษณะของของฟอร์มที่สองนะครับ ส่วนฟอร์มที่สามที่เรียกว่า subclinical หรือ chronic subclinical ileitis อันนี้เนี่ยมันเป็นฟอร์มที่สังเกตยากมากนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าไม่เจอส่วนใหญ่ฟอร์มนี้เนี่ยจะไม่เจอทั้งท้องเสีย ไม่เจอทั้งถ่ายเป็นเลือด แต่จะเพียงแค่ว่าสุกรเนี่ยจะเติบโตช้านะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโตได้ตาม performance ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องใช้ห้องแลบมาช่วยในการตรวจ พี ซี อาร์ หรือว่าใช้ตรวจ serology เข้ามาช่วยนะครับ คือจากอาการที่ทำไมเราถึงนึกถึงโรคนี้ในฟาร์มเราจะนึกถึงได้ยังไง มันมีเอ่อ evidence อยู่ ให้เห็นชัดนะครับหมูโตช้านะครับ การที่เราจะบอกว่าโรคนี้มีไม่มีฟาร์มเนี่ยถ้าเราหนึ่งเรามั่นใจสูตรอาหาร เรามั่นใจพันธุกรรมของเรานะครับ แล้วก็โรคอื่นเราไม่ค่อยมีเนี่ยแต่ทำไมเนี่ยฟาร์มเรายังโตหมูยังที่เลี้ยงส่งโรงฆ่าเนี่ยใช้เวลานาน อย่างเช่นคำว่านานเท่าไหร่ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราต้องการเลี้ยงหมูที่หนึ่งร้อยห้ากิโลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีการลากหมูไปถึง ยี่สิบหก สัปดาห์ แล้วยังได้แค่ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้ากิโลแสดงว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นละนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูถ้าอยากไม่อยากเสียตังค์ในการตรวจโรคให้ดู น้ำหนักหมูที่ส่งขายก่อน แล้วก็วันที่จับขายนะครับ ถ้ามันนานเกินควรที่จะเป็นให้นึกถึงโรคนี้ด้วย วิธีง่ายๆที่ผมมักจะบอกกับหลายฟาร์มให้ทำกันก็คือให้ไปที่เอาน้ำหนักหมูที่ขุนขายเนี่ยนะครับ เอามาพอตเป็นกราฟ แล้วลองดูซิว่าหมูส่วนใหญ่ถ้าเราปิดเล้าขายเนี่ยแล้วหมูส่วนใหญ่น้ำหนักของเราเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหน ถ้าเกิดกราฟส่วนใหญ่หมูของเรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ข้างขวานะครับอ่านั้นยังโอเคก็คือหมูโตน้ำหนักดี แต่ถ้า เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยอยู่เบ้มาทางซ้ายแสดงว่าไม่ดีละแสดงว่าหมูดีของเราแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหมูโตช้า เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปนี่คือภาพที่มักจะเห็นนะครับจะจะมีกราฟต้องดูกราฟว่ามันเบ้ไปทางซ้ายเยอะหรือเบ้มาทางขวานะครับ